สวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องนะคะ มื้อนี้อยู่สวนผักค่ะ พามาชมสวนผักคือเก่า เป็นวันหยุดนะคะ มาเบิ่งสวนนะคะ นี่ค่ะ คุณยายเพิ่นปลูกต้นไม้ไว้หลายค่ะ ปลูกผัก อันนี้เป็นต้นผักขานะคะ หรือชะอมค่ะ อันนี้ตัดแต่งกิ่งไว้ให้เขาโป่งยอดนะคะ ปลูกไว้หลายอยู่ค่ะ อ้อมสวนเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือแนวรั้วนะคะ สวนเนาะ ผักขาก็จะปลูกอ้อมสวนไว้เลยค่ะ อันนี้ตาเพิ่งแต่งกิ่งไปค่ะ เนาะ แต่งกิ่ง อันนี้เป็นฝรั่งกิมจู เพิ่งปลูกค่ะ เพิ่งเอามาลงหน้าฝนนะคะ หน้าฝน อันนี้ต้นผักขา อันนี้ต้นกล้วยค่ะ กล้วยหอมทองค่ะ ปลูกไว้ค่ะ ปลูกบ่หลายค่ะ หกเจ็ดต้นค่ะ ขยายไปเรื่อยๆ ตาเพิ่นเอามาปลูกค่ะ หอมทอง หอมทองออกเครือปีละเทื่อนะคะเนาะ ปีหนึ่งก็สิได้ผลผลิตเทื่อหนึ่ง แล้วก็หน่อก็เอาไปแยกขยายนะคะ ปลูกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเงาะค่ะ เงาะปลูกไว้ ปลูกสามต้น เหลือต้นเดียว ตายค่ะ ไม่รอด อันนี้ก็หอมทองจ้ะ หอมทอง ต้นบักฮุ่งจ้ะ เป็นผักสวนครัวนะคะ เป็นผักสวนครัวนะคะ อันนี้ต้นบักแข้ง บักเขือพวง อันนี้ก็เป็นค้างเสาวรส ค้างกระทกรกจ้า นะคะ เดี๋ยวมาดู กระทกรกบ่ทันได้สุกเทื่อนะคะ ยังไม่สุกเลย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิได้กินหมากแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกล้วย กล้วยหอมทอง นี่หอมทอง ลูกบ่ใหญ่ค่ะ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ชะอม ผักขา หอมทองค่ะ สิเป็นปลูกกล้วยอ้อมสวน ปลูกกล้วย แล้วก็ปลูกผักขาค่ะ อ้อมไว้เลยค่ะ แล้วก็เก็บ กิมจู กิมจูก็มี อันนี้ต้น เขาเอิ้นต้นหยังนอ เดี๋ยว เพกาไหมคะ ต้นหมากลิ้นไหม้นะคะ ลิ้นฟ้านะคะ ที่ขมๆนะคะ นะคะ มีอยู่สามต้นค่ะ ดูวิวด้วย อันนี้หอมทอง กล้วยหอมทองค่ะ หอมทองค่ะ อันนี้ต้นดอกแคค่ะ ต้นแค ยังบ่ใหญ่ค่ะ ได้ 2 ปี ต้นแค หอมทอง เสาวรส หมากกระทกรก รอหมากกระทกรกสุก นานสุกเนาะ อีกเดือนเดียวน่าจะสุกอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวรอชม รอชม